ครับ สวัสดีครับ โควิดมานะครับท้ายรถว่างครับไม่มีงานนะครับจอดกัน จอดกันยาวๆ งานเงียบกิ๊บ นี่ครับขนส่งครับ สอแก่นนครนะครับบ้านไผ่ครับ สามคันนะครับอีกคันหนึ่งไปชั่งกิโลอยู่ เนี่ย ขนส่งเงียบมาก สองล้อ สองล้อ อ่ะดูนะ ของมีอยู่แค่นี้ฮะ มีหน่อยเดียว อันที่สามไม่รู้จะเต็มหรือเปล่านะครับเนี่ย เงียบครับโควิดมาวันนี้เงียบเก็บของ ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับผมติดตามได้ครับใน YouTube ครับ ไอ้คนส่งครับเงียบกิ๊บ จะรถ จะรถขนสินค้านะครับไม่มี รถส่งสินค้า นิ่งครับนิ่ง
อะไรเนี่ย
นอนนิ่งๆครับนอนนิ่งๆงานไม่มีครับนอนกันนิ่งๆ นอนกันนิ่งๆ ผู้เฒ่าซิ่งผู้เฒ่าซิ่งนอนกันนิ่งๆ
เปิดเป็นเฟซมีอะไรไม่ใช่ชัยแก่นนครแก่แก่นนครนะวะ
ไม่ได้ครับผมโฆษณาครับ อ้าว
เจ้าของหน้าเฟซอยู่แล้วเนี่ยชัยแก่นนครเนี่ย
จบก่อนนะครับวันนี้จบแค่นี้ก่อน สวัสดีครับติดตามกันด้วยนะครับ